สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านโซนในเมืองนะคะ ก็แนะนำหลังนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในโครงการหมู่บ้านท้อปแลนด์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของโรงจอดรถนะคะ จอดรถได้1คันค่ะ พื้นที่ของบ้านหลังนี้ 45 ตารางวาค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ยังเหลือเป็นพื้นที่ที่สามารถจัดเป็นสวนหย่อมเล็กๆน่ารักได้เลยค่ะ ส่วนเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโถงโล่งนะคะ สามารถทำเป็นมุมรับแขกตรงนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ มาดูในส่วนของครัวค่ะ ครัวตรงนี้นะคะก็ตกแต่งเก๋มากๆเลยค่ะ จะแถมเคาน์เตอร์ครัวให้แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มี island ให้ด้วยนะคะสำหรับทำอาหารแล้วก็มานั่งชิลตรงนี้ได้ด้วยค่ะ หรือว่าจะเป็นมินิค็อกเทลเล็กๆตรงนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็จะ built-in เคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ติด hood ให้แล้วค่ะพร้อมกับเตาแก๊สนะคะ ก็คือจะเพิ่มช่องตรงนี้นะคะ เพื่อรับแสงค่ะทำให้ห้องครัวของเรานะคะ โล่งโปร่งแล้วก็ไม่ทึบค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเปิดทะลุไปสวนด้านหลังได้ค่ะ นอกจาก area พื้นที่สวนข้างหน้านะคะ เรายังมีสวนตรงสวนด้านหลังให้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะทำเป็นสวนหย่อมนั่งชิลด้านหลังนะคะ ตอนนี้ตอนเย็นห้องนี้ก็ไม่ร้อนนะคะ แต่ว่าหรือใครนะคะที่ชอบผักสวนครัวอย่างเงี้ยค่ะลิงก์กับตรงห้องครัวก็สามารถที่จะปลูกผักสวนครัวตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็โซน area ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะวางถังซักผ้าแล้วก็เป็นโซนซักล้างได้ด้วยค่ะ ตอนนี้ค่ะ area ของส่วนของห้องด้านหน้านะคะ ห้องนี้จะเรียกได้ว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ จะทำเป็นออฟฟิศทำเป็นห้องนอนหรือว่าจะทำเป็นในส่วนของห้องรับแขกตรงนี้ก็ได้นะคะ take view ตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านล่างไม่ตรงกับใครนะคะพร้อมกับห้องนี้ค่ะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำตรงส่วนนี้ค่ะ เรา built-in ให้ใหม่หมดเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะปูกระเบื้องแล้วก็อ่างนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องข้างบนกันนะคะ สำหรับข้างบนนะคะจะมีทั้งหมด2ห้องนอนนะคะ แล้วก็1ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนแรกเลยนะคะ นี่เป็นห้องนอนแรกนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงบ้านตรงนี้ค่ะ ตรงส่วนของระเบียงเราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่เลยนะคะ ใครได้บ้านหลังนี้ไปคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราทำให้ใหม่หมดเลยนะคะ ในส่วนของห้องตรงนี้ค่ะสามารถที่จะทะลุไปห้องน้ำได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกห้องค่ะ ห้องนอนที่2ตรงนี้ค่ะ ก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ ใส่เตียงขนาด6ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ แล้วห้องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระเบียงของบ้านค่ะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของระเบียงเหมือนกันค่ะ แต่ละห้องของตัวบ้านนะคะ ห้องด้านบนจะเป็นระเบียงทั้งสองห้องเลยนะคะ มีระเบียงส่วนตัว แล้วก็มีระเบียงตรงนี้ที่เป็นของส่วนกลางอีกค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบบรรยากาศชิลๆสามารถที่จะวางเก้าอี้ตรงนี้แล้วก็นั่งจิบกาแฟตอนเช้าได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของที่นี่ค่ะก็กว้างมากๆเลยนะคะแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนเป็นสัดส่วนนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าพื้นเปียกนะคะ